เราเกิดมาพร้อมกับสมรรถนะบางอย่าง มีเด็กบางคนเนี่ยที่ถูกปล่อยทิ้งไว้เด็กพวกนี้พูดไม่ได้ มีอยู่ครอบครัวหนึ่งเด็กก็ไม่พูดสักคำเดียว ไม่พูดเลย เด็กก็รู้สึกว่าภาษาไม่มีความจำเป็นกับเขา input language เนี่ยหรือว่าเป็นภาษาป้อนเข้าของเด็กเนี่ยมันเป็นสิ่งที่น่าสนใจเหมือนกันว่ามันมีลักษณะแตกต่างจากภาษาที่เราใช้พูดกับคนทั่วๆไป จริงๆตัวปัจจัยสำคัญอันหนึ่งก็คือเรื่องของการมีปฏิสัมพันธ์เนาะเด็กที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะได้มีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างหรือว่าครอบครัวพี่เลี้ยงทำนองนี้แล้วก็เริ่มซึมซับสิ่งที่เขาได้ยินได้ฟังมาเข้าสู่ตัวของเขาแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเด็กนั้นเกิดมาแล้วก็ มาแบบไม่มีอะไรเหมือนกระดาษเปล่าเราเกิดมาพร้อมกับสมรรถนะบางอย่างเนาะที่ทางภาษาศาสตร์เขาเรียกว่า language acquisition device ก็คือเป็นกลไกในการเรียนภาษามีติดตัวมาด้วยและไอ้ตัวนั้นน่ะมันก็จะช่วยเป็นตัวเหมือนกับกลั่นกรองข้อมูลที่เราได้รับเข้ามาจากภายนอกแล้วก็ผลิตออกไปเป็นภาษาแล้วเราก็เริ่มรู้ภาษาพูดได้ จริงๆมันก็มีหลายมุมมองเนาะที่นักวิจัยทางด้านภาษาเด็กเนี่ยเขาศึกษาแล้วก็เราก็เห็นว่าปัจจัยหลายๆอย่างอันที่หนึ่งก็คือลักษณะของเสียงเองว่ามันมีการกำเนิดง่ายหรือยากอย่างไรหรือว่าอาจจะผู้เรียนหรือว่าเด็กเนี่ยสามารถที่จะสังเกตเห็นวิธีการออกเสียงเนี่ยได้ชัดเจนมากหรือเปล่านะเป็นอันที่หนึ่งยกตัวอย่างเช่นเสียงที่ศึกษาหลายๆภาษาจากนักวิจัยที่เขาศึกษาเด็กหลายๆภาษาเนี่ยเขาพบว่าเสียงประเภทที่เรียกว่าเสียงกักหรือเสียงระเบิดอย่างเช่นเสียงเป้อเสียงเมื่อปอปามอม้าเนี่ยเนาะเด็กเนี่ยจะสามารถออกเสียงได้ชัดเจนแล้วก็ออกได้ก่อนเสียงบางเสียงประเภทที่เรียกว่าเสียงเสียดแทรกเช่นเสียง พวกเนี้ยเพราะว่าอันที่หนึ่งก็คือเราเห็นใช่ไหมว่าปากเวลาที่เราออกเสียงเมื่อหรือเปอเนี่ยมันชัดเจน เขาสังเกตเห็นแต่ถ้าบอกว่าเนี่ยมันไม่รู้ออกยังไงเพราะว่าไม่รู้ว่าในปากนี้เกิดอะไรขึ้นนะอันที่หนึ่งอันที่สองมันก็เหมือนเป็นเรื่องของความบังเอิญหรือเปล่าไม่รู้เนาะว่าคำประเภทแรกๆที่เด็กออกได้เนี่ยเป็นคำที่มีเสียงเหล่านี้ประกอบอยู่ด้วยเช่นแม่พ่อแม่พ่อเนี่ยมันเป็นเสียงกักทั้งหมดเลยไทยที่พบเยอะๆเช่นคำว่ามัมมัมอ่ะคนก็ชอบพูดแล้วมันก็บังเอิญมันเป็นคำที่มีเสียงนี้ประกอบอยู่ด้วย แต่บางคนก็มองอีกมุมมองหนึ่งในทางความหมายไม่ใช่ทางลักษณะของ การออกเสียงว่าความหมายของคำที่อยู่รอบๆตัวเด็กนั่นแหละ เป็นกลุ่มคำที่เด็กจะออกได้ก่อน เช่นภาษาอังกฤษก็จะเป็นดาดามาม่าภาษาจีนป้าป่ามาม่าเนี่ยมันเป็นไปเองโดยธรรมชาติก็จะมีมุมมองเหล่านี้แต่จริงๆทั้งหมดเนี่ยมันเหมือนไปด้วยกัน องค์ประกอบของการเรียนรู้เนี่ยปัจจัยที่สำคัญก็คือ 1 ตัว interaction การที่เรามี interaction ก็คือปฏิสัมพันธ์กับเด็กเยอะเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งทำให้เขาเรียนได้มากขึ้น ในอดีตเนี่ยมันเคยมีการพบว่ามีเด็กบางคนเนี่ยที่ถูกปล่อยทิ้งไว้ หรือว่าพ่อแม่เนี่ยเลี้ยงแบบค่อนข้างที่จะไม่ใส่ใจคือทารุณเอาไปขังไว้อะไรเงี้ยขังไว้แล้วก็ไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์อะไรกับลูกเลยไม่คุย คือถึงเวลาให้ข้าวก็ให้ไปแล้วก็ไม่ได้สนใจแล้วก็มีคนไปพบปรากฏว่าเด็กพวกนั้นโตแล้วถึงอายุระดับหนึ่งประมาณสัก 8-9 ขวบบางคนก็10 กว่าขวบแล้วอะไรเงี้ยปรากฏว่าเด็กพวกนี้พูดไม่ได้พูดไม่ได้เลยเป็นภาษาคนเป็นคำแม้แต่เป็นคำนี่ก็ยังพูดไม่ได้ก็เลยเป็นที่มาของข้อสรุปอันหนึ่งว่า interaction หรือปฏิสัมพันธ์นี่มีความสำคัญเพราะเราต้อง interact กับเด็กพูดกับเด็กเยอะๆการพูดนี่ก็จะกระตุ้นให้เขาเห็นว่าภาษาเนี่ยมันเป็นปัจจัยสำคัญในการที่เขาจะได้มาซึ่งบางอย่างเช่นถ้าเขาหิวเขาจะทำยังไงมากกว่าการร้องหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะเริ่มเปลี่ยนจากการร้องเขาสังเกตแล้วว่าอ๋อมันเป็นคำเพราะว่าสิ่งต่างๆจะมีคำเรียกอยู่ข้าวก็จะมีคำเรียกถ้าอยากได้อันนี้ต้องเรียกอย่างนี้ถ้าอยากได้อันนั้นต้องเรียกอย่างนั้นเพราะฉะนั้นจะต้องเน้นที่การมี interaction ซึ่ง interaction ก็อาจจะมีหลายรูปแบบนอกเหนือจากการคุยกับเขาก็อาจจะมีสื่อมาเล่นกับเขาด้วยอย่างตอนที่ครูไปเก็บข้อมูลตอนทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องการรู้คำศัพท์ของเด็กเนี่ยเราก็พบว่าบ้านหลายๆครอบครัวเนี่ยเนาะไปเก็บเด็ก10กว่าคนเนี่ยบางครอบครัวเนี่ยเด็กเนี่ยพูดได้เร็วมากตั้งแต่อายุประมาณขวบนิดๆโอ้พูดปลอเลยพูดปลอหมายความว่ารู้คำศัพท์เยอะมากก็สังเกตมีอยู่บ้านหนึ่งปรากฏว่าแม่เขาเนี่ยทำเป็นบัตรคำที่มีรูปไม่บัตรคำบัตรรูปภาพเป็นรูปอะไรต่างๆสัตว์สิ่งของผลไม้อะไรพวกนี้นะแล้วเขาก็เล่นกับลูกลูกรู้คำเป็นร้อยเลยตอนนั้นในอายุแค่ประมาณขวบ3เดือนในขณะที่บางบ้านเนี่ยบางครอบครัวมีอยู่ครอบครัวหนึ่งเราเก็บข้อมูลตามเด็กไปตั้งแต่6เดือนจนถึง2ปีเราพบว่า2ปีแล้วเราก็ไปถ่ายวีดีโอเด็กก็ไม่พูดสักคำเดียวไม่พูดเลยมันไม่ใช่เป็นเพราะว่าเราไปเก็บข้อมูลแล้วเราเป็นคนแปลกหน้าด้วยซ้ำเพราะว่าคุณยายเป็นคนเลี้ยงคุณยายก็บอกว่าโอ้เขาพูดนะแต่เขาแบบพูดน้อยมากเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะบางอย่างมันอาจจะมีประเด็นอะไรบางอย่างทางด้านจิตวิทยาหรือเปล่าที่ทำให้เด็กเขารู้สึกว่าภาษาไม่มีความจำเป็นกับเขาคือฉันไม่ต้องพูดฉันก็มีชีวิตรอดอยู่ได้อะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นเพราะว่าคนที่บ้านดูแลเขาอย่างดีมั้งพอเขายังไม่ได้แอะอะไรเลยก็รู้ว่าอ๋อเธอเอานั่นเธอจะเอาอันนี้อะไรอย่างเงี้ยอีกบ้านหนึ่งก็คือแสดงเหมือนกับเป็น request ไงว่าอันนี้อะไรตอบสิเพราะนั้นเธอจะต้องตอบมามีการถามมีการตอบอันนี้คือฟังก์ชันอันหนึ่งเหมือนกันนะของการใช้คำถามเวลาที่เรามี interaction เราไม่กลัวพ่อแม่ไม่ได้กลัวนะว่าลูกจะตอบไม่ได้เพราะหลายๆครั้งที่ถามไปเนี่ยไม่ต้องการคำตอบถามเสร็จสักพักเดี๋ยวแม่ก็จะบอกเองว่าไอ้นี่คืออะไรอันนี้เรียกว่าอะไร ขนมลูกอะไรประมาณอย่างเงี้ยมันเป็นการสอนโดยธรรมชาติทั้งๆที่เราก็ไม่ได้คิดนะว่าเราจะสอนถ้าเราไปศึกษาเรื่องของ input language เนี่ยหรือว่าเป็นภาษาป้อนเข้าของเด็กเนี่ยมันเป็นสิ่งที่น่าสนใจเหมือนกันว่ามีลักษณะ character ที่มันแตกต่างจากภาษาที่เราใช้พูดกับคนทั่วๆไป สังเกตสิคล้ายๆกับภาษาที่เราพูดกับสัตว์เลี้ยง พอเราเจอปุ๊บเจอเด็กหรือเจอหมาเจออะไรเราเสียงสองทันที แล้วก็มีลักษณะการพูดที่แบบอาจจะช้าลงพูดประโยคง่ายๆ ใช้คำง่าย ๆ อะไรกับเขาอ่ะเปลี่ยนเป็นคนละคนทันทีอะไรเงี้ย ถ้าเราย้อนกลับไปเรื่องของความเชื่อ evidence ต่างๆ หรือการทดลองอะไรต่างๆ กับมนุษย์มาตั้งแต่ในอดีตเนี่ยเนาะอย่างที่บอกว่าเราเชื่อว่าเด็กเนี่ยมี LAD หรือ Language Acquisition Device เนี่ยติดตัวมากับเขา แล้วมันใช้ในการเรียนหนังสือ เรียนภาษาพูดง่ายๆเราจะสังเกตว่าถึงแม้ว่าสมมุติว่าพ่อแม่คนจีน ลูกเกิดมาในเมืองจีนอย่างเงี้ยแต่เราถามว่าถ้าเด็กคนนั้นเนี่ยถูกเอาไปอยู่ที่ ประเทศไทยอย่างเงี้ยเด็กคนนั้นจะพูดภาษาจีนหรือภาษาไทย ถ้า environment เขาเป็นไทยทั้งหมดนะเขาจะพูดภาษาจีนไม่ได้เลย นอกจากนั้นเนี่ยข้อค้นพบที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังเรื่องของเด็กที่ขาด interaction แล้วพูดไม่ได้ จากการศึกษาอันนั้นเนี่ยเขาพบอย่างหนึ่งที่เขาเรียกว่า critical period หมายถึงว่าช่วงระยะเวลาช่วงหนึ่ง ซึ่งมันเป็นช่วงเวลาสำคัญมาก ที่เราจะต้องได้รับ interaction เพื่อที่จะรู้ภาษาหรือพูดได้ หมายความว่าถ้าเลยช่วงนั้นไปปุ๊บเนี่ยไอ้ LAD ในหัวของเราเนี่ยมันจะเริ่มเสื่อมละเราจะสังเกตง่ายๆว่าคนที่ไม่ได้เรียนภาษาอังกฤษมาก่อนคนไทยเงี้ยเนาะแล้วก็ไปเรียนตอนโตๆแล้วอะไรเงี้ยจะเรียนยากกว่าคนที่เขาเรียนมาตั้งแต่เด็กแต่ในขณะเดียวกันเราก็จะกลัวไงว่าโอ๊ยเด็กเขายังเล็กอยู่เขาจะไปรู้เรื่องอะไร จะให้เขาเรียนอะไรหลาย ๆ ภาษา แต่ว่ามันทำได้มันเป็นไปได้ เพราะว่าเด็กจริงๆ อายุ 2-3 ขวบเขาพูดปลอแล้วใช่ไหมติด สามารถที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับเราได้พูดอธิบายสิ่งที่เขาต้องการได้อยู่แล้วแค่ 2-3 ขวบเอง แต่ถามว่าเราเรียนภาษาอังกฤษมาเป็น 10 ปีเนี่ยเรายังพูดไม่ได้เหมือนกับเด็ก native English เลยนั่นน่ะคือเพราะอะไรเพราะไอ้ประเด็นนี้แหละ เพราะนั้นการที่เราจะ inject ไอตัวภาษาที่มันมีความหลากหลายเข้าไปในเด็กเล็กๆเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่เป็นปัญหากับเขา เพราะเขาจะสามารถ LAD เขาสามารถจูนแล้วก็ปรับได้ นั่นคือเหตุผลของการที่เกิด bilingual หรือ multilingual ภาวะทวิภาษาในตัวคนคนหนึ่งสามารถที่จะรับรู้เข้าใจภาษาที่หลากหลายได้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นอันนึงสำหรับเด็กที่มีอยู่ใน environment ที่พูดหลายภาษา เช่นบอกพ่อพูดภาษาหนึ่งแม่พูดภาษาหนึ่งที่บ้านเลย ตลอดเวลาเด็กเขาก็จะรู้นะว่าถ้าเขาพูดกับคนนี้เขาต้องพูดภาษานี้เขาพูดกับคนนั้นเขาต้องพูดภาษานั้น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นอันหนึ่งก็คือว่าเมื่อเทียบกับเด็กปกติที่เขา มี interaction กับคนที่พูดภาษาเดียวทั้งหมด เช่นภาษาไทย กลุ่มที่ได้รับ input ที่เป็นหลายภาษาเนี่ยเขาจะรู้ภาษาช้ากว่า อาจจะ delay ไปหน่อยนึงเราจะรู้สึกว่าอุ๊ยไม่ได้แล้วทำไมเราพูดหลายภาษาแล้วลูกเริ่มงงแล้วนี่เขาเงียบเลยเขาไม่พูดเขาพูดน้อยมาก เราจะกลัวตรงนั้น ให้มันเป็นไปตามธรรมชาติไปสักพักหนึ่งเมื่อถึงโตขึ้นอายุหนึ่งปุ๊บเนี่ยเขาสามารถสวิชได้ทันทีเลย ประเด็นนี้มันมีเรื่องเล่าเหมือนกันว่าเกิดขึ้นกับนักกีฬาคนหนึ่งที่เรารู้จักกันดีก็คือไทเกอร์วูดไทเกอร์วูดเนี่ยพ่อเป็นอเมริกันแม่เป็นคนไทย ด้วยธรรมชาติพ่อต้องพูดภาษาไทยแม่พูดภาษาอังกฤษอ่ะเป็น input ให้กับเขาตอนเด็กๆ ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันก็เป็นไปตามทฤษฎีว่าเขาเนี่ยช่วงแรกเขามีปัญหาเกี่ยวกับการใช้ภาษา พูดช้ากว่าเพื่อน ที่บ้านก็เกิดความกังวลแล้วทำไงดี สุดท้ายก็เลยตัดสินใจว่าโอเคเราเลิกใช้ภาษาไทยไทเกอร์วูดก็เลยพูดภาษาไทยไม่ได้ ก็คือได้ไปภาษาเดียวเท่านั้น แต่ว่าหลาย ๆ บ้านที่เขาโอเค บางคนก็บอกว่าต้องส่งลูกไปเรียนโรงเรียนแบบอินเตอร์ใช่ไหมหลักสูตรภาษาอังกฤษเพื่อให้เขาได้ภาษาอังกฤษ แต่จริง ๆ ถ้าพ่อแม่เนี่ยมีความสามารถในการใช้ภาษาที่หลากหลายอยู่แล้ว และใช้เขาเห็นให้รู้ว่าเมื่อพูดกับฉันเนี่ยฉันจะพูดอันนี้ เมื่อพูดกับแม่แม่จะพูดอีกภาษาหนึ่งเนี่ยเขาจะสามารถเรียนรู้ไปได้พร้อมกัน เพราะว่า LAD เขาแข็งแรงกว่า LAD ของเรา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูว่า ถ้าเราใส่ตั้งแต่เด็กเนี่ยไม่มีปัญหา แต่ถ้าโตขึ้นมาเนี่ยมันก็จะอาจจะมีความช้านิดนึง โตในที่นี้หมายถึงอาจจะเกิน 10 ไปแล้ว เพราะ critical period จริงๆ อยู่ที่ 12 เกิน 12 มันจะเริ่มมีความยากขึ้น ตอนกูเด็กๆ สมัยพ่อแม่เนี่ยเขาเรียนภาษาอังกฤษกันตอนอายุมากละป .5 ป .5 เนี่ยเพิ่งเริ่มเรียนภาษาอังกฤษ ABC นะสมัยก่อนป .4 ป .5 แต่ยุคเราเนี่ยก็มาเป็นประถม มาเป็นอนุบาลอะไรเงี้ยเร็วมากขึ้น ตอนแรกเราก็กลัวว่าเด็กเขาจะรู้เรื่องอะไรวิวัฒนาการแต่เราไม่รู้ไงคือเนื่องจากเราขาดความรู้ทางด้าน เนี่ยการศึกษาภาษาของเด็กเนี่ยมากพอสมควรเลยทำให้การตัดสินใจในการทำอะไรอย่างหลาย ๆ อย่างในครอบครัวหรือแม้กระทั่งในระดับนโยบายเองเนี่ยมัน ส่งผลเนาะกับเด็กไทยพอสมควร